ชื่อนี้นี่มีกันมายาวนานเนาะ Performante สี่พัน ซีซี หกร้อยหกสิบหก แรงม้า มีเทอร์โบด้วย เพราะนั้นศูนย์ถึงร้อยรถคันนี้นะครับ เหลือแค่ สามจุดสาม วิ ราคาตัวรถ สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสน รวม option อีก เก้า ล้านกว่าบาท option นี้ได้ เก้าเก้าสอง อีกคันหนึ่งเลยนะ นะ โอ้โห ดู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  นะ มาแบบไม่อั้นนะเขาเรียกแค่ เดี๋ยวสวัสดีครับ KevinBKK กับจานปั้นครับผม เฮ้ยวันนี้รถเราเดือดอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้กระทิงเข้าเยอะ แล้วเป็นกระทิงแบบโหดๆสดๆด้วยดิเฮ้ยของเรานี่มีทั้งม้าเนาะม้าเข้าใช่ป่ะใช่ป่ะทั้งม้าหนุ่มม้าเฒ่า กระทิงเฒ่า กระทิงหนุ่มเป็นไงวันนี้เป็นกระทิงหนุ่มนะ แต่เป็นแต่เป็นกระทิงหนุ่มที่แบบ กระทิงหนุ่มที่แบบ ปักเลยนะวันนี้เนาะใหญ่แบบ ตัวใหญ่ปะล่ะดูเลยข้างๆของเราวันนี้นะวันนี้เลยครับ Lamborghini Urus Performante Let's go
Come and get checked. Ice on my neck, diamond on her wrist. She in the sky, hell of a cat. Push out the church, four hundred packs.
Uh, yeah, I spend it in Paris. Just for these hoes, they finna flop. Just for fun, it's all that pop. Them just finna hit. I'm feeling imp. I'm rusting all of my divas up.
Feel like the rock.
Ever since I was a kid, I've been
ซ้ายมือผมนี้เลยนะครับ Lamborghini Urus Performante ตัวนี้เป็นสีส้มพิเศษนะ ทีนี้ Performante เนี่ยออกมาขายคู่กันกับตัว Lamborghini Urus S ถูกต้องไหมคือ สองรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือ Super เอส ยู วี อยู่แล้วใช่ไหม Super Sport Utility Vehicle นะสำหรับคำว่า เอส ยู วี ถูกต้องไหมเพราะนั้น สองคันนี้รับรองว่าแรงทั้งคู่นะครับผมแต่พอเป็นตัว Performante เนี่ยเนื่องด้วยความพิเศษของตัวชุดแต่งต่างๆที่ Lamborghini มอบให้กับตัว Performante เนาะชื่อนี้นี่มีกันมายาวนานเนาะ Performante ใช่ป่ะเอาง่ายๆเป็นตัว Performance นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัว Lightweight นั่นเองนะครับซึ่ง พอเป็น Performante ปุ๊บจะได้ part Lightweight ต่างๆก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น part ของ Carbon Fiber นะครับไม่ว่าจะเป็น hood ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างกันชนหน้า diffuser แล้วก็ roof ด้วยนะครับผม part คาร์บอนต่างๆที่ใส่เข้ามาให้ในรถคันนี้ทำให้รถคันนี้มีน้ำหนักเบากว่า Urus S ถึง หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์เลยเนาะก็เกือบเกือบห้าสิบโลนะครับ เหมือนกับว่าคนหายไปคนเนาะแน่นอนความแรงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ว่าน้ำหนักหายไปห้าสิบโลแน่นอนแรงกว่านะครับได้เครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลัง วี แปด Turbo นะครับ Displacement เป็น สี่พัน ซีซี เนาะ สี่พัน ซีซี หกร้อยหกสิบหก แรงม้ามีเทอร์โบด้วยเพราะนั้นศูนย์ถึงร้อยรถคันนี้นะครับเหลือแค่ สามจุดสาม วิ สามจุดสาม วินี่สำหรับรถ เอส ยู วี นี่คือแรงระดับซุปเปอร์คาร์นะใช่ไหม คือแบบดึงแรงมากนะครับแล้วก็รถคันนี้ต้องสร้างมาเพื่อ top speed ด้วย top speed อยู่ที่สามร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดไหม สามร้อยหก กิโลกับ เอส ยู วี ขับแบบนิ่ง ๆ นะ ไม่ใช่ขับแบบโคลงเคงนะ เนาะเพราะว่าทำมาเพื่อแบบเป็นรถที่วิ่ง high speed ได้แบบเร็วแบบนิ่งปลอดภัยจริง ๆ นะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยถ้าผมเทียบกับแบรนด์ค่ายดาวสามแฉกก็จะมองไปถึง จี หกสิบสาม ใช่ป่ะ แต่ จี หกสิบสาม ความจริงแล้วมัน base มาเป็นรถทหารเก่าอ่ะใช่ไหมเป็นรถที่เอาไว้ลุย desert เอาไว้ลุยอย่างเงี้ยคือเป็นรถที่ทำเครื่องแรงแล้วก็torque แล้วก็เป็นรถที่ทรงแบบ boxy อ่ะ คือไม่ได้ทำมาเพื่อเป็นลู่ลมทำมาเพื่อเป็น aerodynamic ไม่ใช่ เพราะนั้นการออกแบบคือต้นๆแรงใช่ แต่คือการขับการ handling แน่นอนครับ ดีไซน์เอามาใช้งานคนละแบบกันสำหรับคนที่ชอบ High Speed ผมก็แนะนำซ้ายมือผมนี่เลยนะครับสำหรับ Lamborghini Urus Performante นะครับเราก็เห็นเลยนะครับกันชนหน้าเราจะได้เป็นแถบคาร์บอนไฟเบอร์มา มันดู aggressive ขึ้นเยอะเลยนะครับ ฝาโปรงหน้าทั้งแผ่นเนี่ยเป็นคาร์บอน คือแบบเปิดยกอะเบามากๆ มีช่องระบายความร้อนนะครับ เป็น aerodynamic การดีไซน์ของตัว Lambo นี่จะเป็นสันเหลี่ยมคม เป็น hexagon ว่าง่ายๆหกเหลี่ยมนะ อยากรู้เบาแค่ไหนมาดูเลยนะครับฮึบลองมายก จานปั้นลองมายกเดฮะอ่ะเดี๋ยวให้จานปั้นลองยกดูเลยเนี่ย ลองขยับดูเอง ลองดู ดันขึ้นดันลงเองฮึบเป็นไง เป็นไง เบาหยอง เพื่อนๆจะเห็นนะว่าด้านล่างนี้ก็คือเป็นลายคาร์บอนเลย เพราะว่าอย่างที่เควินแจ้งไว้เนาะ แน่นอนมันก็ต้องเบากว่าเหล็กสิใช่ไหมโช้คไม่พังง่ายๆ เอาง่ายๆฮะไม่ทรุดแน่นอนอ่ะ อยู่ได้ยาวๆเลยเนาะ Turbo Compresso วี แปด เป็นไง เออ นี่อ่านป่ะ Ordine di Accensione ใช่ป่ะ
ครับผม
ใช่ป่ะ ก็คือเรียงลำดับการจุดระเบิดของเครื่อง วี แปด อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หก ห้า สี่ แปด เนาะ
ครับ
งั้นวันที่หนึ่งนี้ออกอะไรอ่ะ
เลขครบพอดีฮะอ๋อเกินนะเด็
เออเกิน วันที่หนึ่งนี้ออกอะไรอ่ะ ลองไปดูเอานะเพื่อนๆใช่ป่ะ
ครับ
นี่เอาไว้ง่ายศูนย์ถึงร้อยแรงกว่า Gallardo แล้วใช่ป่ะ nine eleven มาต้องมีเสียวอ่ะ บอกเลยใช่ไหมเอาพุ่งตรงเสียวแน่นอนถ้าไม่ใช่เทอร์โบอ่ะเนาะ ถ้าเป็น nine eleven ตัว base model นี่อาจจะโดนกินได้นะครับ side profile ของกระทิงเป็นไงทำท่านี้ปุ๊บมีจองทุกทีเลยขอทำสักหน่อยเนาะมุมมหาชนใช่ปะต้องทำอ่ะต้องทำอ่ะทำปุ๊บจองเลยนะพอเนี้ยพอมาดู side profile เนี่ยกว้างมากนะครับ แล้วพอรถคันนี้เป็นสีส้มนี่โคตรเด่นเลย พอ part คาร์บอนที่มันตัดอ่ะมันโคตรชัดเลยนะคาร์บอนนี่มีตั้งแต่ซุ้มล้อ fender flare กระจกมองข้าง side skirt นะคาร์บอนหมดนะเนี่ยนะครับ แล้วก็ไล่มาข้างหลังตัวนี้นะครับ rear fender คาร์บอนเหมือนกันไปจนถึง rear diffuser เลย นอกจากตัวนี้ทำให้เบาแล้วแน่นอนครับ เรามาดูตัวล้อด้วยนะครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อลาย diamond ของเขาเนาะรัดด้วยยาง Pirelli P ศูนย์ นะ สองแปดห้า สามห้า ยี่สิบสาม นะล้ออะล้อนี่ขอบ ยี่สิบสาม นะ เพราะถ้าไม่ขอบ ยี่สิบสาม เนี่ยจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าดูรบกวนช่วยดูเบรกลูกแตงโมเขาด้วยฮะ Lamborghini Carbon Ceramici นะ คือแบบเบรกเป็นเบรกเซรามิกอะว่าง่ายๆมันเบิ่มมากนะ คือเบรกแบบเอาอยู่อะแน่นอนเดี๋ยวเราวันนี้มีไป test drive กันด้วย ไม่ไหวแล้วอะอยากลองนะ อยากลองอะ คือแบบเบรกทีนี่น่าทะลุกระจกไปเลย ใช่ <laughs> ป่ะเนาะ
เอาอยู่อ่ะเอาความแรงอยู่อ่ะ
แน่นอนเนาะดูเบรกดิโอ้โหใหญ่มาก ไล่มานะครับ ประตูหน้าประตูท้ายโอ้เสา pillar นี่ก็เป็นคาร์บอนนะ roof ข้างบนนี่ก็คาร์บอนนะครับ คือผมว่าเท่กว่าหลังคาแก้วอะ อ่ะเรามาดูด้านหลังกันต่อ นี่เป็นไง ด้านหลังนี้ปุ๊บเป็นไง สปอยเลอร์คาร์บอนและหนึ่งตัวนี้ก็มีducktail นะครับ เป็นคาร์บอนอีก ช่องไฟท้ายตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับ โอ้โห แม่งคาร์บอนรอบคันอะแล้วก็ rear diffuser เนี้ยคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนะครับ รวมไปถึงนะ ความพิเศษของ lightweight ที่หายไป ร้อยสี่ ปอนด์อ่ะ คือด้วยความที่ตัวท่อเนี้ยก็จะกลายเป็นท่อไทเทเนียมด้วยนะครับ ซึ่งท่อไทเทเนียมตัวนี้เป็นท่อที่ Lamborghini เขา collaboration นะทำกับ Akrapovic นั่นเอง อันนึงจะเขียน Lamborghini อันนึงเขียน Akrapovic ว่ากันมาขนาดนี้แล้วนะครับ กับรถที่มี option พวกนี้เดี๋ยวเรามาไล่ option กันนะ เรามาพูดถึงราคาตัวรถก่อนดีกว่า ตัวรถเปล่าไม่มี option อะไรเลยนะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทครับ มาไล่ option กันเลยนะครับ Roof in shiny carbon ก็คือเป็นหลังคาคาร์บอนเงา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท Carbon bonnet invisible carbon fiber shiny คาร์บอนเงาอีกแล้วนะฮะ ฝาโปรงหน้าอย่างเดียวนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท B Pillar and front fender grid in carbon fiber นะเออ front fender fender หน้า แล้วก็ B pillar ก็คือเสา B สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยี่สิบสาม inch P ศูนย์ tire อันนี้ไม่คิดตังค์นะครับผม อันดับต่อไป yellow caliper อ้าว คิดตังค์นะครับทำสีเฉยๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Pelope ยี่สิบสาม inch shiny black with titanium wheel bolt ล้อ Pelope ยี่สิบสาม นิ้วนะ เป็นล้อดำเงานะ ตัวน็อตล้อเป็นไทเทเนียมนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อไปสีพิเศษที่ผมบอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สีส้มพิเศษ Arancio Santo นะฮะหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นแพงมากนะครับ แค่สีอย่างเดียวนะ Full Exterior Carbon Fiber Package ก็ง่ายๆ Exterior เปลี่ยนเป็นคาร์บอนหมดเลย อีก หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ภายในนะฮะ Extended Performante Trim on Seat Backrest หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท Kick Plate in Shiny Carbon Fiber สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท Seat Belt Arancio Leonis สี Seat Belt เป็นสีส้ม เปลี่ยน Seat Belt เป็นสีส้มเฉยๆนะแสนสี่พัน Air Vents in Shiny Carbon ช่องแอร์เป็นคาร์บอนเห็นป่ะภายในอ่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท Extended Performante Trim Pack on Alcantara นี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่อไป Dark Package ก็คือเป็นรมดำทั้งหมดนะฮะ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท Ambient Light Package Ambient Light ก็คือไฟส่องสว่างต่างๆ เป็นไฟ Ambient อ่ะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Bicolor Sportivo Alcantara with Performante Trim นะ ก็คือเป็น Bicolor คือเป็น สอง สีนะครับ เป็น Alcantara Sport สอง สี สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Fully Electric Seat with Ventilation and Massage เบาะนวด คันนี้เบาะนวดนะฮะ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผม Optical Stitching ก็คือ Stitching ที่เราสามารถมองเห็นได้ หนึ่งแสนสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ Stitching in Steering Wheel ก็คือ Stitching ของพวงมาลัยอีก สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จบท้ายด้วยนะครับผม Soft Close Door ก็คือฟรีนะ ประตูดูดนี่ให้ฟรีนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าสั่งเป็นลำโพงแบบตัว Advanced ทรี ดี ไปนะครับ Bang and Olufsen Sound System แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลำโพงเดียวนะ เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลจำได้ใช่ไหมเพื่อนๆ ผมบอกแล้วว่า base price ของตัวรถอ่ะ ยี่สิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ออปชันทั้งหมดที่บวกขึ้นมาเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูเลยดีกว่านะครับ เก้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ บาท ตัวรถรวมออปชันนะ สามสิบสี่ ล้านกว่านะครับ แต่ณวันนี้เควินนะครับ เอาไปให้เพื่อนเป็นเจ้าของได้เลยนะ รถออกศูนย์ Renaissance Motors แบบนี้นะ เรียกได้ว่าประหยัดทั้งรถทั้งดอกแล้วเพราะเปลี่ยนสัญญาได้เนาะ วันนี้ทำราคาพิเศษเหลือ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทไปเลยนะฮะ อันดับแรกประหยัดค่าตัวรถไปแล้ว ห้า ล้านกว่านะครับ ดอกที่สองที่เพื่อนๆประหยัดอีกนะฮะ เพราะว่าตัวรถคันนี้เหลือไฟแนนซ์ประมาณ สิบห้า ล้าน เพราะว่าวันนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆดาวน์รถเนี่ยออกรถยูรุสคันนี้ไม่ต้อง ยี่สิบเก้า ล้านนะ เอามา สิบห้า ล้านบาทออกรถได้เลย ที่เหลือนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกเดือนละ สามแสน กว่าบาทนั่นเองนะครับ อยากได้ก็โทรเข้ามาได้เลย เพราะว่านี่คือประหยัดมาก เบ็ดเสร็จรวมๆแล้วประหยัดประมาณ หก ล้านกว่า เจ็ด ล้านได้เลยเนาะ ได้รถใหม่ๆแบบนี้ รถศูนย์แบบนี้วิ่งหมื่นโลแบบนี้หมื่นหลักร้อยโลนิดๆนะฮะ เอาไปเลยแบบออปชั่นอย่างเงี้ย เบาะนวดนุ้ย นะ ออปชั่น เก้า ล้านอะ ออปชั่นนี่ถอย Carrera ได้คันนึงอะนะ Carrera เก้าเก้าสองอีกคันนะออปชั่นอะแต่วันนี้เพื่อนๆนะครับ สิบห้า ล้านเป็นเจ้าของได้เลยนะอยากได้ทำไงอาจารย์อะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะฮะ แน่นอนเลยกับรถคันนี้เลยนะครับ Lamborghini Urus Performante ชื่อสีก็โคตรเท่ Arancio Santo baby นะ ดูข้างในปะล่ะ Let's go อยู่ข้างในรถเรียบร้อยแล้วจาน โอ้โห รู้สึกได้แบบ Alcantara ทั้งตัว เหมือนนั่งอยู่ในเล้าอะนะ เหมือนนั่งอยู่ในเลาส์นะ
ครับ
โคตรหรูนะครับ Alcantara ทั้งตัวไม่พอ วิวต่างๆก็เป็น Alcantara หมด เพราะหลังคาข้างบนเนี้ย Alcantara หมดเลยอาจารย์ เพราะนั้นแบบออปชั่น เก้า ล้านกว่านี่ก็คือสมควรอยู่ Alcantara ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วแบบสวยงามมากนะ มี dark package โดยแบบรมดำให้หมดทุกจุด Alcantara ตัดคาร์บอนมันให้ความรู้สึกแบบ luxury แล้วก็ซิ่งไปในตัวเนาะ แล้วก็interface ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายมากแบบเร็วมากๆ เร็วมากเลยนะ
ครับ
ตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้หมดทุกอย่าง อยู่ในจอนี้สัมผัสได้เลยนะฮะ
ครับ
และดู navigation ไทยได้ด้วยนะ รถบ้านเราอะเนาะ เออ บรมราชชนนี นี่ เป็นไง บรมเจ็ดเจ็ด ช่องเก็บของนะครับผม รถโคตรเท่ โคตรเท่จริงๆนะฮะ stitching ต่างๆ นี่แค่ stitching อย่างเดียวเป็นแสน stitching พวงมาลัยอย่างเดียวเกือบห้าหมื่นนะ คือแบบมันโคตรคุ้ม
ไอ้ไอ้นี่ดีกว่าเนี่ยที่ปัก Performante ตรงปีกเบาะเนี่ย
เออแสนแปดเนาะ นะ
ใช่
มันแต่มันต้องมีไงเนาะ
ใช่ของต้องมีอ่ะ
เพราะว่าเออราคานี้แม่ง โรเล็กเรือน <laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
แต่คนซื้อรถระดับนี้ไม่ซีเรียสเนาะและที่สำคัญวันนี้เพื่อนๆประหยัดไปอีกหกเจ็ดล้านนะบอกเลยว่ามาเอาด่วนเลยคันนี้นะครับ เนาะอย่างที่บอกลำโพงนะ Advanced ทรี ดี Bang and Olufsen คือแบบท็อปสุดอะแปดแสนกว่า ลำโพงแปดแสนกว่าเพื่อน นะอาจารย์
ใช่
เนาะ คือบอกเลยว่าสุดจริงๆนะนี่ผมนั่งอยู่ตรง driver seat รู้เลยว่ารถคันนี้มันโคตรแพงแล้วก็ขับดีแน่นอนเดี๋ยวเรามานั่งเบาะข้างหลังทีแล้วเดี๋ยวค่อยไป test drive
โอเคครับ
ไป เดี๋ยวให้ลองนั่งเบาะหลังเพราะว่าคันนี้เป็น super เอส ยู วี เลยนะใช่ป่ะ Super Sport Utility Vehicle เนาะคือแบบต้องมาลองนั่งหลังว่านั่งได้จริงหรือเปล่านะเนี่ยพอนั่งปุ๊บ ช่องขาเหลือบานเลยเห็นนะ
พี่สูงเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบสี่ headroom เหลือบานแล้วนั่งแบบโคตรสบายเลยนะเออแล้วคิดดูดิ ศูนย์ถึงร้อย สามจุดสามวิแต่นั่งสบายอย่างเงี้ยมีที่ไหนมีช่องแอร์ด้านข้างแล้วก็งานดีไซน์ต่างๆคือแบบโห อยากจะถอดรองเท้าขึ้นเลยพูดอย่างนี้เนี่ยเนาะเป็น Alcantara หมดเลยนะครับ
ก็คือก็คุ้มราคา
คุ้มอ่ะก็งานดีไซน์เขาสุดอ่ะ
ใช่ครับ
เป็น artwork อ่ะอ่ะลองมาดูตรงแผงประตูดิ artwork ป่ะล่ะ อ่ะไล่มาตั้งแต่ข้างบนเลยอ่ะเดี๋ยวผมไล่ material ให้ดูเนาะ
ครับ
นี่แบบเหมือนรีวิวบ้านอ่ะใช่ป่ะ
ใช่
ก็สามสิบกว่าล้านอ่ะ
ถูกต้อง
เนาะเนี่ยข้างบนปุ๊บเป็น Alcantara ก่อนนะ
ครับ
ไล่มาปุ๊บ trim คาร์บอนเห็นไหม
ใช่
คาร์บอนเป็น glossy ตัวนี้เป็นตัว dark package เห็นนะ
ครับ
ดำเงาดู stitching ของเขาเนี่ยเป็นไง stitching เป็นหกเหลี่ยมเนาะ
ครับ
แล้วงาน stitching แบบเป๊ะเลยนะ
ครับ
เป๊ะจัดนะครับผม นี่แล้วก็มาดูนะครับตรงนี้ Alcantara หมด stitching ทุกอย่างตรงเด่งเลยนะ
ครับ
ไล่มาตรงนี้เป็นหนังอีกนะครับ
ตัดหนังส้ม
เนี่ยเหมือนเฟอร์นิเจอร์ปะล่ะ
ใช่
ไล่ตัดตรงนี้เป็นหนังอีกหนังอีก stitching อีก Alcantara ลำโพง บี แอนด์ โอ ลงมาปุ๊บเจอ ambient light อีก
ข้างล่างที่พื้น
เห็นปะ
ครับ
คือมันแบบแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนี่วัสดุเป็นสิบสิบอย่างแล้วอะเนาะ
เนาะ
ไม่แปลกเลยที่จะแพงเนาะกระจกก็เป็นแบบ trimless เห็นปะ
ไม่มีขอบ
ถูกต้องโหน่าใช้เลยอะเนาะแล้วลำโพง Advanced ทรี ดี คือตรงเสานี้ยังมีลำโพงอะดู เนี่ย เสานี้ก็มีลำโพงนะ
ครับ
เออมีลำโพงทุกจุดนะเออ บอกเลยว่าไป test drive ดีกว่าว่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวไป test drive กันเลยน้อง
จัดไป
โอเคเอายังอาจารย์
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเหรอ
ครับผม
บอกเลยว่ารถแรงนะคันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
นี่มันระดับ เอส ยู วี Lightweight เลยนะอย่างนี้ต้องเข้าโหมด Corsa มั้งนะใช่ไหม เสียงท่อเปลี่ยนเลยนะ Lamborghini Urus Performante เนี่ย ช่วงล่างมันไม่เหมือนตัว Urus ธรรมดานะเว้ย นะ
มันยังไงบ้างครับพี่
มัน firm มันแน่นกว่าเยอะเนาะมันไม่ใช่ Air Sus ไงมันเป็น strut มาเลยไง
อ๋อ
แล้วก็การเซตของเขาเนี่ยคือเป็น เอส ยู วี ที่ลง track ได้งงปะ
ครับ
เอส ยู วี ที่ลง track ได้อะดู เป็นไง
เฮ้ย ได้ลม
เดิมเดิม เดิมเดิมแบบนี้เลยนะ โคตรมั่นใจอ่ะ คือการขับอ่ะ Urus เราก็เคยขับกันมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหถึงแม้ไม่เคยรีวิวแต่ขับกันมาหลายคันแล้วนะแต่คันนี้พวงมาลงพวงมาลัยอะไรคมกริบเลยนะครับ
อ่า
พวงมาลัยเป็น Alcantara ด้วยนะครับ
ครับผม
คือถ้าเกิดเรามองกล้องในเนี้ย ก็จะรู้เลยว่ามันเป็น Racing ดี เอ็น เอ นะครับหลังคาเนี่ยที่ไม่มีหลังคาแก้วเพราะอะไรรู้ป่ะ
คาร์บอนอ่ะ
เย้มันเป็นหลังคาคาร์บอนเออ
ก็คือลดน้ำหนัก เพราะว่าหลังคาแก้วก็หลายกิโล
ใช่แล้วฝาหน้านี่คืออย่างเบา เนาะฝาหน้าที่เห็นว่าเป็นเป็นสีส้มคาดอยู่อะ
ครับ
ความจริงคือเป็นแผ่นคาร์บอนทั้งแผ่นแล้วพ่นสีให้มันเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนะ
อ่า
แล้วฟังเสียงรถด้วย การ set up ของ Performante เนี่ยดู ฟังเสียงรถเสียงท่อด้วย
ครับ
คือมันแบบ ระพับพับพับระพับพับพับ ใช่ปะ
ผมเคยนั่งอูรุตธรรมดาเวลากดแรงๆเหมือนมันแบบ
ไง
มันจะยวบกว่านี้หน่อยอ่ะ
ยวบเลยอันนี้มันแน่นเลยอ่ะ แรงดิ ชอบปะล่ะ <laughs> เนาะมัน lightweight อ่ะคือมันแบบเป็นตัวลดน้ำหนักตัว track ของเขาอ่ะ
ครับ
ภายในเขาดีไซน์ให้เป็นแบบ racing หมดเลยเนาะ
ใช่
เนาะจะใช้ภายในจะใช้พวก material เป็นรถซิ่งก็คือเป็นคาร์บอน Kevlar ใช่ไหม
ครับ
เนาะแล้วก็เป็น Alcantara เป็น stitching แล้วก็เป็นอย่างเนี้ยไปทั้งคันเลยนะครับ เพราะนั้นเบาะเบอร์อะไรที่เรานั่งอยู่เนี่ย firm กระชับเพราะว่าความที่เป็น Alcantara มันจะอยู่ตัวกว่าเลยเวลานั่งกับเบาะหนังนึกออกใช่ปะ
ใช่ครับ
เนาะมันมันไม่ให้ตัวเลยอะเวลานั่งขับกดไปนี่นิ่งๆเลยนะ โอ้โห ดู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  นะ
<laughs>
มาแบบไม่อั้นนะเขาเรียกแค่
โคตรแรง
มาแบบไม่อั้นนะ คือรถแบบเนี้ยเราไม่ต้องมาพูดถึงตัวเลขหรือหรอกคือแน่นอนมันมันสู้พวกตัวรถสปอร์ตไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แบบตัวเลขศูนย์ถึงร้อยแต่ด้วย torque ด้วยแหละเครื่อง วี แปด อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ฮะ
มันแบบ มันแรงอ่ะแล้วมันเป็น เอส ยู วี ที่โคตรแรงเลยนะครับ ฟังเสียงหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยฟ้าร้องแล้วอ่ะ
ฟ้าไม่ใช่เสียงท่อ
ฮะ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ฟ้าร้องแล้วอ่ะ
ได้ลมนะ
นี่ เหมือนฟ้าร้องอะเนาะเสียง
ใช่ แบบเหมือนฟ้าผ่าพับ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 อ่ะ
ปุ๊บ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 
กับดาว
รถคันนี้ออกมาเนี่ยจากโชว์รูมเนี่ยมันประมาณโอ้โหสามสิบสี่ปลายๆอ่ะเกือบสามสิบห้าล้านอ่ะนะ
ครับ
ใช่ปะ
ครับผม
มานะวันนี้วิ่งไปแค่หมื่นโลเนาะหมื่นหกร้อยโลเนี่ยนะครับ เพื่อนๆมารับไปเลยเนาะยี่สิบเก้าจุดเก้า
อ่ะ
แถมมีไฟแนนซ์เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะครับมันเหลือไฟแนนซ์ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะจาน
อืม
นะครับดาวประมาณสิบห้า ที่เหลือก็อีกสิบสี่เนาะ
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์เออสำหรับคนที่หายูรุสอยู่อ่ะคือบอกเลยว่าประหยัดมากถ้าเกิดว่า เรียกง่ายๆนะประหยัดกว่ารถใหม่อ่ะหกล้านนะครับ ก็เห็นหลายๆคนก็ไปลง track พี่ต้นคาซ่าก็ขับอยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะก่อนแกจะเปลี่ยนเป็นตัว Performante ใช่ปะ
ชมพู่ชมพู่อารยา
Super เอส ยู วี อ้าวชมพู่เรีย เค ยู ใช่ปะ
ใช่
ถึงฐานทัพแล้วอาจารย์
ครับผม
รอนแค่นี้พอรถมันใหม่ไม่ต้องรอเยอะแรงก็รู้อยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เสียงแบบพิภพคำรามแบบ Attack on Titan เลยคันนี้ นะเดี๋ยวเราเข้าไป wrap up ข้างในดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมกับรถ Lamborghini Urus Performante คันนี้เลย ซึ่งคันนี้มีความพิเศษอีกเนาะเพราะว่าเป็นตัว หกสิบ Anniversario ด้วยนะครับ เป็นรถปี ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ตัวนี้รถวิ่งแค่ หมื่น หลักร้อยโลเท่านั้นเอง รถศูนย์ Renaso Motors นะครับ Lamborghini Bangkok นั่นแหละ สามารถเข้าศูนย์ได้แล้วก็ขับใช้งานได้ตอนนี้ทันทีเลยนะครับ กับรถใหม่มากๆ สภาพใหม่มากๆ ราคาตัวรถรวมกับ option นะครับ ยี่สิบห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นรวมกับ option อีก เก้า ล้านกว่าบาทเมื่อกี้นะครับ option นี่ได้ เก้าเก้าสอง อีกคันหนึ่งเลยนะนะครับ มารวมอยู่ในรถคันนี้นะครับ ราคาตัวราคาเต็มนะ สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนถูกต้องไหมณวันนี้เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ราคา ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท มารับรถไปเลยนะ ยังไม่พอสามารถทำโปรโมชั่นแบบ down payment ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะหรือว่าดาวน์สิบห้า ล้านวันนี้ไม่ต้องเอามา ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทให้เควินเอามาแค่ สิบห้า ล้านบาทออกรถได้เลยนะฮะที่เหลือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์เดือนละ สามแสน กว่าบาทนะครับเพราะนั้นวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า ล้านนี้ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มี แวต ที่เพื่อนๆต้องโดนแล้วนี่คือราคาแบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับประหยัดไปเยอะมากๆประมาณ หก ล้านกว่านะครับณวันนี้ รถอยู่ที่ Wonder Motors นะครับโชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะอยู่ที่บรมราชชนนี เจ็ดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมตัวจริงได้ อยากได้ทำไง ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ รับแลมโบคันนี้ เอาไปไว้ที่บ้านเลย เอาบ้านไปจอดในบ้านนะ เอาบ้านไปจอดในบ้านนะ บอกเลยว่าโคตรน่าขับเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่กำลังหา Urus อยู่แล้วอ่ะ คือตัวเนี้ยเอาจริงเป็นตัวพิเศษนะ Performante นี่มีไม่กี่คันในประเทศนะเนาะเพราะส่วนใหญ่จะเป็น Urus S ถูกต้องไหมคันนี้ด้วยความเป็น lightweight นะน้ำหนักลงไปอีกร้อยกว่าปอนด์นะ เบาไปอีกนะทำให้รถแรงมาก ๆ เลยนะครับศูนย์ถึงร้อยนี่ สามจุดสาม วินี่ระดับซูเปอร์คาร์แล้วอะมันไม่ใช่ เอส ยู วี วิ่งกันอะนะ คือนี้คือแบบวิ่งกับซูเปอร์คาร์ได้เลย ลง track ได้เลยดีกว่านะครับพร้อมเพื่อนๆเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ อย่าลืมโทรเข้ามาหาเควินกับจานปั้นนะ จัดแต่ของโหดของเด็ดมาให้ดูแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ เดือดมากๆ คันนี้รับรองเลยว่าฮอตแน่นอนนะฮะ ราคาแบบโคตรคุ้มเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครชอบรถแบบนี้นะ รับรองเลยนะครับ กดไอ้นี่ไว้เลย See First ไว้นะ รถสวยๆ มาให้เพื่อนๆ เจ้าของได้เลยนะครับ กด See First ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อยากได้รถคันไหนมารีวิวนะครับ ติดต่อเข้ามาเลย คอมเมนต์เข้ามาเลยเนาะ มีแน่นอนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการสนใจสั่งซื้อรถนอกเหนือจากที่เรารีวิว เฮ้ย เรามีนะ มือหนึ่งมี มือสองมีนะครับผม อยากได้คันไหนกิ้งกลางเข้ามาเลย เดี๋ยวเรามีทางทีม Sales and Marketing นะครับ plan รถให้เพื่อนๆนะครับ รับรองโทรมาที่บ้านได้อัปเกรดรถแน่นอน โทรเข้ามาให้นั่นแหละนะ โอเคเนาะ อะไรนะ โอ้รถตู้ใหม่มีนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เดือดกว่านะครับ มี T-Spec นะฮะ T-Spec ถ้าเกิดว่าไม่โทรมานี่เดี๋ยวจะจองนะ T-Spec นี่จะจองนะ แล้วก็เดี๋ยวมี Pure Edition ด้วยนะ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม นี่ก็ยังว่างนะ ไอ แปด นะครับผม เก้าเก้าสอง Turbo S นะครับ Supra ป้ายแดงนะครับ ยังว่างอยู่เลยนะครับ เข้ามาเป็นเจ้าของได้เลยเนาะ โอเคนะ วันนี้เควินจานปั้นลาไปก่อนเนี่ยนะ โอ้โหวิ่งดูกระทิง วิ่งดูกระทิงเหรอสัตว์ วิ่งดูกระทิงเหรอ สุดยอดนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
APT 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 어 어허 어허 APT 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 어 어허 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 어허
โอ้โห ดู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  นะ มาแบบไม่อั้นนะเขาเรียกแค่
APT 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 어 어허 어허 APT.